ของไบร์ทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับลูกเกดเรียกมาวัตถุประสงค์คือต้องการถอนประกันไบร์ทแต่อยู่ดีจะมาถอนเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องถามที่มาที่ไปและเรื่องราวต่างๆก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คุณทำอะไรไหมหรือเปล่าเรามีหลักฐานอะไรให้คุณดูแล้วเดี๋ยวค่อย ถอนหรือไม่ถอนค่อยว่ากันวันหลังแต่วันนี้ต้องเรียกมาถามมาสัมภาษณ์มาไต่สวนก่อน
ครับ
ทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
รวมทั้งตะวันพรุ่งนี้5 เมษายนด้วย
ครับ
ผักบุ้งใบปอ19 เมษายนด้วย
ครับ
อันดับแรกเขาต้องเรียกมาถามก่อนแล้วถามกันให้รู้เรื่องว่าได้ทำอะไรไหมมั้งเปล่าคุณมีหลักฐานแย้งอะไรตำรวจตำรวจมีหลักฐานอะไรจะล่อคุณแล้วมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงมาในแต่ละครั้งที่นัดมาโดยเฉพาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของไบร์ทเอาเลยครับเข้าเลยครับ
ครับก็ เรื่องการถอนประกันเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว นะครับเป็นวันเสาร์นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยได้มีการออกหมายนะครับ ทำหนังสือมาถึงศาลว่าให้มีการถอนประกันผมนะครับหลังจากนั้นศาลอาญาจังหวัดนนทบุรีก็มีหมายเรียกไปที่บ้านผมนะครับให้ผมมา นัดฟังคำไต่สวนถอนประกันที่ศาลอาญาจังหวัดนนท์แห่งนี้เนี่ยวันนี้เวลา 9 โมงเช้านะครับผมก็ให้ความร่วมมือมานะครับสาเหตุนะที่ถอนประกันเนี่ยเขาอ้างว่าจากโพสต์ที่ผมโพสต์ตั้งคำถามถึงองค์ภา นะครับซึ่งผมก็นะครับในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านพักของท่าน นะครับผมเห็นว่า วันนี้พวกเราไม่มีที่พึ่งนะครับเราพยายามที่จะถามเราพยายามที่จะเสนอในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีเราพยายามที่จะรณรงค์ให้มีการยกเลิกมาตรา 112 ก็ดีเพราะละหลังจากนั้นเราก็เห็นมีคนทั้งต่อต้านนะครับแล้วก็มีคนเห็นด้วยนะครับผมก็เลยมีความบริสุทธิ์ใจในฐานะประชาชนคนหนึ่งตั้งคำถามว่าสักวันหนึ่งผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าองค์ภาผมอยากจะถามท่านว่าการมีมาตรา 112 หรือไม่มีมาตรา 112 นั้นมันดีหรือไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรเท่านั้นเองนะครับผมก็มองว่ามันไม่ใช่คำถามที่ร้ายแรงอะไรหรือมันไม่ใช่เป็นคำพูดที่ร้ายแรงอะไรนะครับมันเป็นคำถามที่ประชาชนคนหนึ่งสามารถที่จะถาม กับคนที่เราคิดว่าเขาอาจจะให้คำตอบกับเราได้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้การไต่สวนพิจารณาให้มีการถอนประกันคดี จากการยืนหยุดขังที่หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์เนี่ย นะครับจะเป็นอย่างไรจะออกมาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับศาลนะครับผมเชื่อว่าประชาชนณเวลานี้นะครับผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรมากเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของศาลนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยมันมีเงื่อนไขหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงศาลผมก็พูดไม่ได้นะครับทั้งที่เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งบางครั้งเราก็มีสิทธิ์ที่จะน้อยใจ นะครับบางครั้งเราเห็นเพื่อนเราถูกกระทำหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราก็พูดออกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราว่าเฮ้ยวันนี้ศาลยังมีความยุติธรรมอยู่หรือไม่นะครับแม้กระทั่งคดี19 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อนของเรานะครับมีการขอให้ศาลเนี่ยออกหมายเรียกพยานหลักฐานเอกสารศาลก็ไม่ออกให้นะครับหลังจากนั้นก็เกิดการพูดถึงศาล นะครับพอพูดถึงศาลก็มองว่ามันเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเป็นการหมิ่นศาลนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่ ทั้งเป็นการหมิ่นมันไม่ใช่ทั้งเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรอกครับมันเป็นความบริสุทธิ์ใจแล้วมันเป็นความอึดอั้นตันใจของคนไทยคนหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยวันนี้เพื่อนเราคนไทยคนหนึ่งถูกกระทำทั้งที่เขาออกมาพูดความจริงเนี่ย นะครับมันยุติธรรมกับพวกเขาแล้วหรือแล้วศาลเนี่ยมีความยุติธรรมให้กับพวกเราแล้วหรือเท่านั้นเองครับ แล้ว การถอนประกันเนี่ย ผมไม่ได้เพิ่งจะโดนครั้งแรกนะ การถอนประกันเนี่ยผมเคยโดนถอนมาแล้วรอบหนึ่งที่ศาลอาญารัชดาหลังจากนั้น ครั้งนั้นเนี่ย คนที่ไปยื่นถอนประกันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มไทยภักดีนะครับสรุปแล้วศาลก็ไต่สวนว่า ไม่ได้เข้าข่ายผิด นะครับเกินเงื่อนไขแต่อย่างใดผมก็เลยรอดมาจนทุกวันนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีการ ตัดสินคดีละเมิดอำนาจศาลนะครับเหตุการณ์ที่ผม พูดคำหยาบหน้า มุกศาล นะครับในเหตุการณ์ที่เบญจาไปโปรยกระดาษนะฮะศาลก็ได้ตัดสินจำคุกผม6 เดือนไม่รอลงอาญาหลังจากนั้นทนายก็มีการยื่นอุทธรณ์ นะครับแล้วก็วันที่19 เมษายนนี้ศาลอุทธรณ์ก็นัดตัดสินนะครับก็จะต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าศาลจะยืนตามศาลชั้นต้นหรือไม่อย่างไรนะฮะก็ขึ้นอยู่กับทนายที่ว่า หลังจากนั้นแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปก็ผมยินดีนะครับที่จะ ไม่ว่าถึงแม้ หลายคนบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันไม่ผิดนะแต่บางครั้งที่กระบวนการยุติธรรมกระทำกับพวกเราเนี่ย ผมพร้อมที่จะรับมันนะครับเพราะวันนี้เรารู้แล้วว่าเราเข้ามานะครับทุกคนเนี่ย มีความหวังว่าบ้านเมืองของเรา ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งก่อนที่จะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเจออุปสรรคมากมายหลายอย่างนะครับอย่างคำโบราณที่เขาบอกว่าโรมไม่ได้สร้างเสร็จแค่วันเดียวฉันใด เมืองไทยประชาธิปไตยในเมืองไทยก็ไม่ได้สร้างเสร็จแค่วันเดียวฉันนั้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องสู้กันต่อไปครับผม
เดี๋ยวไบร์ทจะขึ้นห้องพิจารณาหมายเลข
ชั้น3หมายบัลลังก์12ครับผม
วันที่19ที่จะมาฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์
ครับ
เวลากี่โมงครับ
ก็ วันที่19เวลา10 โมงที่ศาลอาญารัชดาครับผม
วันนี้จะเสร็จกระบวนการประมาณกี่โมงรู้ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจฮะ
แล้วเสร็จกระบวนการไต่สวนเนี่ยเขาตัดสินวันนี้เลยไหมว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ย
ก็วันนี้จะรู้เลยฮะว่า
รู้เลยถ้าเกิดเขาผิดเงื่อนไขคือวันนี้ก็ขังเลย
ผิดเงื่อนไขเขาก็มีอยู่2อย่างฮะไม่ขังก็ใส่ข้อเท้า นะตามที่หลายๆคดีที่เป็นมาก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ในเรื่องของกฎ
ผิดเงื่อนไขคือถอนประกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะถอนประกันก็คือขังฮะขังฮะ
ถ้าถอนประกันก็ต้องขังเลยดิ
คือถ้าถอนประกันก็เช็คอินเลย
เช็คอินเลยครับผม
แต่ถ้าดูที่เจตนา
ครับผม
กฎหมายเราดูกันสองอย่างหนึ่งดูที่เจตนาคือการกระทำสองดูที่บทบัญญัติว่ายังไงให้ตัดสินไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดไบร์ทมีเจตนาบริสุทธิ์แค่ถามด้วยความอยากรู้
ครับ
โดยที่ไม่หวังคำตอบเพราะเขาอยู่สูงกว่าประชาชนเราแค่ถาม
ครับ ถาม
นะครับไอการที่เขาจะตอบหรือไม่ตอบเราไม่คาดคั้น
ด้วยสุภาพด้วยนะฮะถามด้วยวาจาที่สุภาพด้วย
นะครับ ข้าม
นะครับแล้วก็ผมไปให้นักวิชาการนักกฎหมายหลายคนดูข้อความเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้เข้าข่ายผิดอะไรเลยไม่เห็นว่าเจ้าหน้าที่สภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยจำเป็นจะต้องไปยื่นถอนประกันเลยครับ
เราแค่ถามด้วยเจตนาบริสุทธิ์
ใช่ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ตีวัวกระทบคราด
ไม่ฮะไม่ครับ
เพราะเขาอยู่สูงกว่าเราเรามีเงื่อนไขอะไรล็อกหลายอย่าง
ครับ
เราคงไม่ตีวัวกระทบคราดแน่
ครับผม
แต่เรามีเจตนาบริสุทธิ์ว่า ผมอยากรู้ และไม่ต้องการคำตอบ
ใช่ครับ อยากรู้ บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อย
ครับ
นะครับที่เราเรียกร้องให้มีเรารณรงค์ให้มีการยกเลิกมาตรา112เนี่ยมันก็มีกระแสบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยบางคนก็ใช้วาจาที่รุนแรงกับพวกเราว่าการยกเลิก112เนี่ยทำให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา112ผมก็เริ่ม ข้องใจว่าเอ๊ะการมีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นเองฮะ มันก็ไม่ได้ไปส่งผลเสียอะไรเลยแล้วทั้งๆที่ผมรู้ว่ามันเงื่อนไขการประกันตัวของผมในคดีมาตรา112เนี่ยห้ามพูดห้ามแตะถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ห้ามแตะกระบวนการยุติธรรมศาลอีกแล้วผมจะไปทำเพื่ออะไรครับ
ครับ
นะครับทั้งๆที่รู้ว่าผมทำแล้วมันผิดเนี่ย
ครับ
แต่อันนี้มันด้วยเจตนาที่ดีของผมมันด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมสุจริตใจของผมที่จะถามถึงท่าน
ครับ
เท่านั้นเอง นะครับก็ไม่เห็นจะต้องผิดอะไรกันเลยครับ
ครับคือวันนี้นอกจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อนๆเราก็ไปไลฟ์
ครับ
แล้วเดี๋ยว 10 โมงพี่สาววันเฉลิมจะยื่นหนังสือที่ UN
ครับ
ไม่รู้ว่าจะได้เจอท่านข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติหรือเปล่าซึ่งดูเวลาแล้วตอนนี้เราจะไม่ฉีกไปไหนแล้วเพราะถ้าฉีกไปไหนแล้วเราก็ไม่ทัน
ครับ
เดี๋ยวส่งน้องไบร์ทเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลแล้วผมจะลงไลฟ์คุณแผนจะลงไลฟ์แล้วเราจะรออยู่ตรงนี้
ได้ครับขอบคุณครับ
จนกว่าไบร์ทจะลงมา
ครับผมขอบคุณครับคุณดอนพี่แผนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับไบร์ท
ผมจะไม่ลงหรอกผมจะถืออะไรไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมขึ้นแล้วชอบลงรอจนกว่าจะได้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะลุงดอนนึกว่าน้องไบร์ทเนี่ยเขานัด
แล้วเราจะทราบกันว่าไบค์เป็นยังไง
8 โมงเช้าลุงดอนออกจากบ้าน 6:50 มาถึงที่นี่ 7:59 ชั่วโมงหนึ่งกับ9 นาที
ก็ต่อไปนะนอกจากเรา
ครับ
ยกเลิก112แล้วเนี่ยผมก็น่าจะเพิ่มป้ายนะยกเลิกตำรวจ ไม่แน่
ก็คือพอไบร์ทก็ไม่ได้มีเจตนาเขาแค่ถามเท่านั้น
ผมว่าไม่แน่นะ
พอถามปั๊บเขาจับเข้าล็อกเขาเลยครับ
ยืนจุดขังครั้งต่อไปอาจจะหาป้ายเพิ่มมายกเลิกตำรวจเพราะตำรวจวันนี้ไม่ได้ทำงานให้ประชาชนแล้ว
ตอน นี้ก็มีอยู่2สื่อนะครับคุณแผนแสนสถานกับลุงดอนเกตเผือกที่ศาลจังหวัดนนทบุรีครับ
ผมว่าผมไปนั่งตรงนู้นดีกว่าที่มุมนู้น
แล้วครับ
ที่นั่งสลบสลบ
ครับเดี๋ยวตามไปครับ
ลุง
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม
นี่มันไม่มีอะไรแล้วก็
นะฮะ
เดี๋ยวนั่งคุยกันรอไม้
ครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 4 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 ลุงดอนอยู่กับน้องไบร์ทน้องไบร์ทก็เดินขึ้น
คือมันต้องนั่งรอนอนรอนะเหมือนคราวที่แล้วแหละ
ห้องพิจารณาคดีแล้วก็อยู่กับคุณแผนแสนสถานมีสื่อแค่2ช่องเป็นสื่ออิสระไลฟ์สด
ที่ว่ายัง มา
ที่เรามาอยู่ในศาลจังหวัดนนทบุรีแต่เราเดินไกลออกมาจากตัวตึกให้มาอยู่ตรงกลางของลานจอดรถไม่หันหน้าเข้าหาตัวตึกจะได้ไม่ต้องโดนละเมิดอำนาจศาล
ตรงนั้นมันมีร่มนะต้นไม้นะจำได้ว่าเรามานั่งรอ
นะครับ ครับและเดินออกจากพื้นที่ศาลมาอยู่ตรงกลางลานจอดรถนะครับ ถ้าพูดถึงไม่ได้ก็อย่ามีมาเลย <laughs> ลุงดอนไปเห็นเสื้อบางตัวนะฮะเขาเข้าใจเขียน นะครับ ถ้าพูดถึงไม่ได้ก็อย่ามีมันเลย เอาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงดอนจะลงไลฟ์นะครับและเดี๋ยวไบร์ทเสร็จจากห้องพิจารณาคดีเมื่อไหร่แล้วไบร์ทจะลงมาหาเราแต่ถ้าเกิดไบร์ทจะไม่ลงมาทนายจะลงอย่างเดียวก็เช็คอิน นะครับถ้าไบร์ทจะไม่ลงมาแล้วทนายลงอย่างเดียวนั่นคือนะฮะเช็คอิน สวัสดีครับคุณกฤษดาและท่านผู้ชมทุกๆท่านเดี๋ยวลุงดอนพูดอะไรบางอย่างให้ฟังเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านก่อนสวัสดีคุณกองศิลป์ครับสวัสดีคุณประพัฒน์ครับ นะสวัสดีคุณนมัสการหลวงพ่อจักรพันธ์ครับสวัสดีคุณดำรงนะครับแล้วก็สวัสดี คุณบุญเลิศสวัสดีคุณแม่มัดครับ สวัสดีคุณน้ำฝนครับสวัสดีคุณแนทนะครับ เดี๋ยวดูของ Facebook มั่งนะครับสวัสดีคุณรามนรงค์ครับ นะฮะหลายๆคนบอกว่าถ้าพูดถึงไม่ได้ก็อย่ามีมันเลยโอ้แรงครับคุณหงสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์สวัสดีครับ คุณ แสงสวัสดีครับคุณทวีศักดิ์สวัสดีครับ คุณพระอินทร์ออยสวัสดีครับ คุณจัดใจสวัสดีครับ คุณวิรุธสวัสดีครับถ้าจะให้พูดกันตรงๆเขานัดมาไต่สวนเพื่อขอถอดถอนนะฮะการได้รับสิทธิประกันตัวของนักสู้แต่ละคนคราวที่แล้วลูกเกดแถลงต่อรัฐมนตรีต่างประเทศพอวันรุ่งขึ้นวันที่ 23 ศาลมีคำสั่งเรียกมาไต่สวนเพื่อขอถอดถอนการประกันตัว 112 ของลูกเกดแล้วพอถึงเวลาก็เหมือนกับที่พูดเกริ่นนำไปแล้วครับไม่ใช่เจอหน้าแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงจับถอด EM จับเช็คอินเลยไม่ใช่ครับต้องถามก่อนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงมายื่นเรื่องขอถอนประกันหนูเขามีหลักฐานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูได้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่าหาวัตถุพยานข้อมูลหลักฐานมาหักล้างถ้าหนูปฏิเสธนะ ฮะหรือว่าอะไรจะยังไงต้องเรียกมาถามก่อนครับถามแล้วคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับปรากฏลูกเกดก็คุยกับศาลนะครับแล้วก็ลูกเกดก็บอกว่าก็ได้แถลงไปกับรัฐมนตรีของต่างประเทศจริง ศาลก็พูดคุณแถลงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณต้องไปแถลงใหม่แล้วแก้เรื่องให้มันเป็นแบบนี้ตามที่ศาลได้เคยออกคำสั่งไว้และเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังเพราะฉะนั้นวันที่ 23นะฮะมีนาที่ผ่านมาลูกเกดก็ขึ้นศาลแต่ไม่ได้ถูกถอนประกันทันทีเลยแค่ไต่สวนสอบถามซักถามเรื่องราวต่างๆก่อน แล้วก็ให้เวลาที่ลูกเกดจะไปทำการแถลงเรื่องราวต่างๆใหม่ตามที่ศาลสั่งภายใน3วันแล้ววันที่ 19 เมษายนตอนบ่ายค่อยมาคุยกันว่าจะทำกระบวนการอะไรต่อในชั้นศาล ไต่สวนต่อไปสอบถามซักถามอะไรแต่อะไรยังไงแล้วค่อยนัดฟังคำ ตัดสินพิจารณาวินิจฉัยอะไรกันวันหลังหรือจะรอวันนั้นเลยถ้าสะดวกโยธินหรือจะนัดส่งฟ้องวันหลังก็ว่ากันโดยนัดมาคุยกันเป็นครั้งที่สองในวันที่ 19 เมษายนปี 65นะครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะไม่ใช่จะมาถอนเถินอะไรแต่อะไรกันเลย นะครับ ใช่ครับนะเมื่อกี้ลุงดอนก็คุยกับตำรวจศาลไปแล้วครั้งหนึ่งครับตำรวจศาลก็อึ้งครับเพราะลุงดอนก็เคารพในสิทธิ์แห่งศาลและตำรวจศาลเขาส่ง กระแสจิตบางอย่างมาระหว่างวัตถุพยานหลักฐานข้อมูลที่ลุงดอนมีนะฮะกับเรื่องราวของเด็กที่จะถูกถอนประกันแต่ลุงดอนยังไม่ตอบคำถามเขา เขาส่งกระแสจิตบางอย่างมาบอกลุงดอนเกี่ยวกับเรื่องวัตถุพยานหลักฐานข้อมูลที่ลุงดอนมีกับการที่เด็กจะถูกถอนประกันนะครับลุงดอนก็เลยยังไม่ตอบแต่ลุงดอนก็เลยงัดแรงๆไปหลายทีเขาก็เลยนิ่งไปนะฮะก็ต่างคนต่างดูเชิงกันอยู่ หลายเรื่องครับไม่ต้องกลัวไม่ใช่เรื่องมากแต่มีหลายเรื่องแล้วลุงดอนเหนือกว่าพวกเขาทั้งตระกูลทั้งโคตรไม่เช่นนั้นป่านนี้เขาเอาลุงดอนไปโยนบ่อจระเข้แล้วลุงดอนยังมีประโยชน์อยู่ยังเหนือกว่าครับก็ไม่กลัวเนี่ยฮะ เมื่อกี้ลุงดอนก็ถามไบร์ทแล้วว่าคุณตีวัวกระทบคราดหรือเปล่าไบร์ทบอกผมไม่ได้ตีวัวกระทบคราดนะคดีความเงื่อนไขอะไรแต่อะไรเกี่ยวกับตัวของผมนี่มีล้อมตัวอยู่เยอะแยะเรื่องอะไรผมจะไปตีวัวกระทบคราดหาเรื่องเข้าตัวเพราะฉะนั้นก็สรุปว่าไบร์ทมีเจตนาบริสุทธิ์ใจไม่ใช่เจตนาไม่สุจริตไม่ใช่เจตนาทุจริตแต่ไบร์ทมีเจตนาบริสุทธิ์ใจแค่ไบร์ทอยากรู้ไบร์ทก็เลยถามไปในระบบโลกโซเชียลโดยไม่หวังคำตอบและไม่ได้ไปบีบคอเขาเพื่อให้เขาตอบคำถามใดๆ นะครับ เพราะฉะนั้นไบร์ทก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องตอนนี้ไบร์ทก็ขึ้นไปสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับขึ้นห้องพิจารณาคดีนะครับ เพราะฉะนั้นลุงดอนเชื่อของน้องตะวันนางสาวทานตะวันนะครับตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาตามทางใหม่ รวมจิตรวมใจรวมเดินก้าวไปฝ่าไพรร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ย หัวใจเรามันเช่นทานตะวัน ส่องแสงแรงฉันลาวมานีผ่องพันสีทองอำไพ จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแดนไกลก็นึงถึงถิ่น ดาวแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน เป็นไงครับเพลงทานตะวันสวนพลูคอรัดไม่รู้ร้องเนื้อถูกหรือเปล่าทิ่มผิดทิ่มถูกเอา เดี๋ยววันหลังจะไปแกะเนื้อเขาแล้วหัดร้องครับสวนพลูคอรัดครับเพลงทานตะวันเพลงประสานเสียงกับเพราะมากเลยครับเพลงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นของผักบุ้งกับ ใบปอก็คงจะเหมือนกับลูกเกดครับ นะฮะวันที่19เรียกมาถามก่อนเรียกมาคุยก่อนอะไรแต่อะไรค่อยว่ากันนะครับพรุ่งนี้ของน้องทานตะวันก็เหมือนกันเรียกมาถามก่อนเรียกมาคุยก่อนอะไรแต่อะไรค่อยว่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่ามาถึงจะถอดกำไล EM เลยจับเช็คอินทัณฑสถานหญิงกลางเลยมันไม่ใช่ครับของลูกเกดนะฮะไต่สวน เพื่อยื่นการถอดถอนแล้วเป็นไงครับถอนหรือยังครับยังไม่ถอนครับเพราะไม่ได้เมาครับถ้าเมาแล้วต้องถอนนี่ไม่ได้เมาก็เลยยังไม่ถอนเพราะฉะนั้นของลูกเกดก็คือวันที่19เมษายนตอนบ่ายวันที่19เมษายนตอนเช้ามี2คดี1คดีผักบุ้งใบปอผักบุ้งก็นัชนีผักบุ้งก็เนติพร นะครับ นะฮะผักบุ้งก็เนติพร ใบปอก็นัชนินนะฮะเข้ารับฟังการไต่สวนเพื่อขอถอดถอนการประกันตัวณศาลอาญากรุงเทพใต้9 โมง 10 โมงเช้า ว่าไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างศาลอาญารัชดาเข้ารับฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์คดีละเมิดอำนาจศาล 10 โมงเช้าบ่ายโมงของน้องลูกเกดนะฮะเข้ารับ นะการไต่สวนหรือเจรจาเพื่อจะนัดฟ้องณศาลอาญารัชดาบ่ายโมงวันที่ 19 เพราะฉะนั้นวันที่ 19 เมษายน 3 งานมาเจอกันครับแยกร่างครับ นะฮะ งานหนึ่งน้องไบรท์ศาลอาญารัชดาฟังคำพิพากษาอุทธรณ์งานที่สองน้องผักบุ้งน้องใบปอศาลอาญากรุงเทพใต้ 10 โมงเหมือนกันครับทั้งอาญารัชดาไบรท์และอาญากรุงเทพใต้ผักบุ้งใบปอ 10 โมงเหมือนกันครับทั้งสองคน นะครับส่วนลูกเกดก็คือบ่ายโมงศาลอาญารัชดาวันที่ 19 แยกร่างครับคดีสำคัญทั้ง 3 คดี นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะ ทำได้แค่2คดีเท่านั้นเพราะของไบร์ทกับของใบปอผักบุ้งเวลาตรงกันคือ 10 โมงเช้าแต่เป็นอาญารัชดากับอาญากรุงเทพใต้ เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะครับเรื่องการนัดมาเพื่อขอไต่สวนเพื่อขอถอนการได้รับการประกันตัวในคดีมาตรา 12 ของเด็กทั้ง 3 คนคือไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างวันนี้ครับ ทานตะวันพรุ่งนี้ครับศาลอาญากรุงเทพใต้ ผักบุ้งใบปอวันที่ 19 นะครับศาลอาญากรุงเทพใต้ ดร.เอ็กซ์ตำรวจส่งหนังสือมาหาลุงดอนนะครับส่งหนังสือมาหา น้องนุ้ยแล้วส่งหนังสือมาหาน้องก้องน้องเมย์แล้วให้กลับไปติดต่อที่สน.ปทุมวันกับร้อยตำรวจเอกผู้กองสืบสกุลเหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยว่ากันกับป๊อกกี้เตรียมอะไรต่ออะไรไว้เยอะครับ นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีโดยหันหลังให้กับตึกศาลหันหน้าออกมาหาสุมทุมพุ่มไม้ที่เป็นลานจอดรถ นะครับเราไม่ละเมิดอำนาจศาลตามที่เจ้าหน้าที่ศาลแนะนำตามที่รปภ.แนะนำตามที่ตำรวจศาลนะฮะ แนะนำนะฮะเขามาแนะนำลุงดอน3 คนลุงดอนก็ปฏิบัติตามนะครับแล้วลุงดอนก็เปิดแมสให้ตำรวจศาลกับรปภ.แล้วก็เจ้าหน้าที่ศาลได้เห็นแล้วลุงดอนก็พูดตรงๆเลยไม่เป็นไรครับคุณแนะนำมาคุณสั่งมาคุณเป็นเจ้าหน้าที่ศาลในตำแหน่งต่างๆผมปฏิบัติตามผมทำตามคุณครับแต่อย่าลืมนะครับรอนะครับรอการเปลี่ยนแปลงภายในปีนี้นะฮะผมนะครับนายภราดรเกตเผือกยังไงก็อยู่เหนือกว่าตระกูลเขาทั้งตระกูลนะครับถ้าผมไม่อยู่เหนือกว่าเขาป่านี้เขาเอาผมไปโยนบ่อจระเข้ครับด้วยความเคารพนะครับ รอการเปลี่ยนแปลงภายในปีนี้ครับผมจะปฏิบัติที่จะปฏิบัติตามที่รปภ.ศาลแนะนำตำรวจศาลแนะนำและเจ้าหน้าที่ศาลแนะนำโดยไม่หันหน้าเข้าหาตัวตึกศาลแต่หันหลังเข้าหาตัวตึกศาลแล้วหันหน้าออกมาหาสวนหย่อมต้นไม้ลานจอดรถจะได้ไม่เป็นการละเมิดอำนาจศาลด้วยความเคารพศาลครับ นี่ฮะเราล่อกันตรงๆซื่อๆมีอะไรขอให้พูดขอให้บอกขอให้แจ้งแล้วเราก็ปฏิบัติตามเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเคารพหน้าที่ซึ่งกันและกันครับดีไหมครับท่านผู้ชม นะฮะลุงดอนถึงบอกนะลุงดอนอยู่เหนือกว่าตระกูลเขาทั้งตระกูล นะถ้าไม่แน่จริงไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้หรอกฮะป่านี้มันเอาไปโยนบ่อจระเข้นะ นะครับคุณกฤษดาเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ฮะเพลงทานตะวันเพราะมากเลยครับพรุ่งนี้นะครับอาญากรุงเทพใต้ก่อน9 โมงเช้าเจอกันครับให้กำลังใจน้องทานตะวันนะครับเดี๋ยวลุงดอนจะเล่นครับลุงดอนจะทำว่าวตัวใหญ่ๆว่าวปัก ว่าวงูแล้วที่ตรงกลางเนี่ยไม่ได้เป็นลายหน้างูที่ตรงกลางจะเป็นรูปดอกทานตะวันดอกใหญ่ๆนะมีก้านมีใบนะครับแล้วก็เอาไปเล่นที่สนามหลวงนะพอว่าวทานตะวันติดลมบนเห็นกันชัดๆโอ้โหสี่แยกปทุมวันกับบาวาเรียดิ้นพล่านพล่านพล่านเลยดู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 มันทำมันมาเอาสนามหลวงของเขาเขาหวง ไฟลุกท่วมเลยครับวันนั้น อย่าเล่นครับไม่มีอะไรฮะสนามหลวงเพนกวินบอกสนามลาดเดี๋ยวจะดึงกลับคืนสู่ประชาชน นะฮะรั้วเขียวๆกับรั้วสีเทาๆรอบๆช่วยเอาออกไปเถอะแล้วให้ประชาชนเขาเข้ามาใช้บริการเถอะ นะไม่แบ่งชาติเชื้อชน นะชั้นหรือผิวพรรณนะหรือเพศนะฮะหรือวรรณะใดๆประชาชนก็คือประชาชนไม่มีการเมืองเข้ามาแทรกไม่มีแบ่งพวกแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งกลุ่มนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นสถานที่แห่งประชาชนประชาชนทุกกลุ่มทุกผู้ทุกนามสามารถเข้ามาใช้สนามหลวงได้หมดควรจะเป็นตามวิถีชีวิตเก่า นะครับใช่ไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงดอนจะลงไลฟ์สดนะครับไม่รู้ว่าน้องไบร์ทจะอยู่ข้างบนศาลกี่โมง แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมาทานแล้วก็ทานน้ำกับขุนแผนแล้วก็รอให้ไบร์ทลงมาแล้วค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่จากนี่ถ้าไป UN คดีพี่สาววันเฉลิมยื่นหนังสือต่อข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติ UN มันไม่ทันแล้วครับ ก็เลยในเมื่อไบร์ทมาแล้วแล้วส่งไบร์ทขึ้นห้องพิจารณาคดีแล้วเดี๋ยวรอพบไบร์ทอีกทีหนึ่งไม่ว่าไบร์ทจะลงมาทานข้าวเที่ยงหรือ ไม่ว่า ทนายจะลงมาแล้วไบร์ทเช็คอินหรือไบร์ทจะลงมาบ่ายกว่าๆแล้วกลับได้เลยเพราะรอดเพราะไบร์ทมีเจตนาบริสุทธิ์ใจที่ถามอย่างบริสุทธิ์ไม่ได้ไปตีวัวกระทบคาดใครไม่ได้ไปแซะไม่ได้ไปกัดไม่ได้ไปตีรันฟันแทงแยงเป่าใครนะฮะไบร์ทเขาเจตนาซื่อๆเจตนาบริสุทธิ์ครับ เอาซื่อๆตรงๆอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับคุณอีเมลครับครับ10 เมษายนรวมพลครับปลุกผีเสื้อแดงลุยครับคุณพานุวัฒน์ครับวันนี้ก็ราบรื่นครับเมื่อเช้าก็ชนะนะครับ นะฮะ สรุปก็คือวันนี้มี3ที่1อาญารัชดาสืบพยานเพนกวินลุงแล้วก็เพื่อนๆต่อ2ไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับศาลจังหวัดนนทบุรี3 UN พี่สาววันเฉลิมยื่นหนังสือทวงถามว่าน้องฉันอยู่ไหน เวียดนามเห็นบ้างไหมใครอุ้มไป แต่ลุงดอนเก็บได้แค่ที่เดียวขุนแผนเก็บได้แค่ที่เดียวเพราะเรามาเป็นกำลังใจให้ไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนักสู้ตัวแถวหน้าจริงๆครับ สวัสดีครับคุณจินพูดถึงบ่ได้ก็อย่ามีมันนี่นะลุงดอนเล่นแล้ว นะครับเอาแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้คุณแผนยังขึ้นไลฟ์อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะต้องรอกี่ชั่วโมงกว่าไบร์ทจะลงมาจากข้างบน นะลุงดอนก็จะลงไลฟ์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดินซื้อน้ำไปนั่งทานกับคุณแผนก่อน เอาละนะครับลุงดอนจะขอลงไลฟ์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไบร์ทลงมาแล้วก็ขึ้นไลฟ์ใหม่หรือถ้าไบร์ทโทรมาบอกคุณแผนว่ากูเช็คอินแล้วก็สัมภาษณ์ทนายแทนนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน คุณราษฎรสวัสดีครับคุณวิชาญสวัสดีครับ คุณนุสราวันสวัสดีครับดีใจไหมครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะพอขึ้นกล้องปุ๊บก็เข้าคลายแม็กเลยเจอไบร์ทปุ๊บสัมภาษณ์เลยไบร์ทก็ตอบแบบตรงๆลุงดอนก็ถามแบบตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะฮะกฎหมายหนึ่งดูที่เจตนาการกระทำสองกฎหมายดูที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะฮะตัวบทกฎหมายนะฮะชี้แจงมายังไงบัญญัติไว้ยังไงตัดสินตามนั้นครับ นะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไบร์ทลงมาแล้วค่อยขึ้นใหม่ครับสวัสดีครับทุกท่านขอบคุณครับที่ติดตามรับชม